รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
ได้เวลามารวมพลังสร้างบุญใหญ่ร่วมกับทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีกันอีกครั้งแล้วนะครับแจ้งข่าวสารกันทุกสัปดาห์เพราะโครงการที่ใหญ่ๆเช่นนี้ที่มีชิ้นส่วนมากถึง32ชิ้นที่จะต้องเททองถือว่าน่าจะต้องอาศัยพลังศรัทธาของสาธุชนอีกเป็นจำนวนมากถึงแม้ว่าหนทางยังจะอีกยาวไกลแต่รายการก็เชื่อนะครับว่าเมื่อเราได้มารวมพลังบุญร่วมกันสร้างร่วมกันเททองเหมือนทุกๆวาระที่ผ่านมาแล้วต่อให้โครงการใหญ่แค่ไหนก็น่าจะสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นอย่างแน่นอนพิสูจน์ได้จากชิ้นส่วนสีเหลืองทองอร่ามทั้ง15ชิ้นที่ได้ทำการเททองไปแล้วนะครับซึ่งต่างก็เกิดขึ้นด้วยกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของสาธุชนที่ได้มาร่วมทำบุญกันคนละเล็กคนละน้อยแถมไม่มีเจ้าภาพใหญ่อีกด้วยแต่ว่าได้ก่อให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ถือว่าไม่ธรรมดาและนี่ก็คือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการรวมพลังบุญของสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
เรามาจากจังหวัดนครปฐมเป็นสหายธรรมกัน แล้วก็ตั้งใจมา หล่อรูปหลวงปู่โตพรหมรังสี ด้วยความสมัครใจ อยากจะได้บุญได้กุศลอันนี้สืบต่อพระศาสนาแล้วก็เป็นเสบียงที่เราจะต้องนำเดินทางไปสู่ภพหน้า เราเคยอยู่กาญจนบุรีมาก่อน เนื่องจากเราเป็นข้าราชการทหาร แล้วก็มาประจำอยู่ที่อำเภอไทรโยค เสร็จแล้วเราก็พอจะรู้จักว่าหนองตากยาคืออยู่จังหวัดกาญจนบุรี เราก็เลย จิตประวัติ ขึ้นมาว่าเราเคยมาอยู่กาญจนบุรีตั้ง10 ปีทำไม เราจะสละ จังหวะตรงนี้ไปเสียก็เลยร่วมใจกันมา ก็มีความปิติที่ว่าชาวตะวันตก ที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยคนที่รักและเคารพศรัทธาในท่านเนี่ย ได้เดินทางใกล้หน่อย ไม่ต้องเดินทางไปถึงสีคิ้วหรือวัดระฆังหรือวัด อิน บางขุนพรหมอะไรประเภทอย่างนี้
ผมมาจากพัทยาครับ ผมมาครั้งแรกครับแต่พี่สะใภ้นี่พี่สะใภ้กับพี่ชายผม มาร่วมงานทุกครั้งครับทุกครั้งที่มีการหล่อคือทุกๆเดือนเขาจะมาทุกเดือนนะครับแล้วเผอิญเขาคราวนี้ผมว่างก็เลยเขา พี่ชายเขาชวนมา
คือบางคนเวลาดูทีวีเขาอาจจะบอกว่าโอ้ไกลซะเหลือเกินไปไม่สะดวกอะไรต่างๆนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ไกลเลยครับหนทางมาสะดวกมากคือผมมาจากพัทยานะครับก็คือใช้เวลาประมาณสัก3 ชั่วโมงเองคือทางรถไม่ติดด้วยครับมาสะดวกมากมันเป็นทางที่เป็นสองเลนตลอดอยู่แล้ว
นี่ระยะทางก็ไม่มีปัญหา
โอ้ไม่ยากเลยบางคนเขาไปทำผมก็ไปทำ กฐินผ้าป่าที่ไกลๆบนดอยผมว่ายังจะรักกันดารกว่านี้ครับผมว่าเรื่องหนทางนี่ไม่เป็นอุปสรรคเลยกับการมาที่เนี่ยครับเพราะว่าสะดวกผมยืนยันว่าสะดวกมากครับผม
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามากันด้วยหัวใจที่มีความศรัทธากันล้วนๆเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงเส้นทางการเดินทางมายังวัดแห่งนี้กันแล้ว ก็ต้องขอบอกว่าสามารถมาได้หลายเส้นทางด้วยกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมาจากจังหวัดไหน แต่ถ้ามาจากทางกรุงเทพเส้นทางที่สะดวกและก็จดจำง่าย ก็น่าจะเป็นเส้นที่เมื่อเรามุ่งหน้ามาทางจังหวัดนครปฐมตรงมาทางจังหวัดกาญจนบุรีจนถึงทางแยก ที่เลี้ยวขวาจะไปกาญจนบุรีเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านโป่ง ให้เราขับรถตรงไปทางเขาช่องพราน ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง ผ่านตำบลเบิกไพร คุ้งขยอม หนองปลาหมอ เส้นทางนี้ขับรถตรงไปอย่างเดียว ตรงไปจนกระทั่งถึง3แยก ก็ให้เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปอีกประมาณ 9 กิโลเมตร ก็จะเจอวัดอยู่ทางด้านขวามือ หาง่ายมากๆครับส่วนหลายๆท่านที่สอบถามมายังรายการว่าศรัทธานั้นก็ศรัทธา อยากจะมาร่วมทำบุญนั้นก็อยากจะมาแต่ไม่มีรถ แบบนี้จะมาได้อย่างไรกันบ้าง แนะนำให้ใช้บริการรถตู้โดยสารประจำทางจากกรุงเทพมายังอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี อย่างเช่นขึ้นรถที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาลงที่บ้านโป่ง แล้วที่นี่ก็จะมีรถสองแถวสายบ้านโป่งมายังวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ไว้คอยบริการ วิธีนี้อาจจะต้องเผื่อเวลาและก็สอบถามเส้นทางตารางเดินรถโดยเฉพาะรถสองแถวนะครับว่าเที่ยวสุดท้ายหมดกี่โมง จะได้ไม่พลาดตอนช่วงขากลับ บุญใหญ่แบบนี้ถ้ามีความศรัทธาเชื่อว่ามาได้อย่างแน่นอน แล้ววาระหน้าวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคมที่จะถึงนี้ก็จะได้มาร่วมกันเททองหล่อชิ้นส่วนหัวใจ แล้วก็ส่วนกันเทศของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีร่วมกันนะครับ มหาบุญ มหาบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็สร้างได้ ครั้งหนึ่งในชีวิต วันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม ร่วมสัมผัสปรากฏการณ์พลังศรัทธาของสาธุชน และร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อชิ้นส่วนหัวใจ และส่วนกันเทศขององค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์จังหวัดกาญจนบุรี ติดต่อร่วมบุญได้แล้วในวันนี้โทร 0898366383